วันนี้จะพามาเที่ยวที่คาเฟ่ในป่าใหญ่ ชื่อว่า Basket Coffee and Croissant ร้านนี้อยู่ในสวนที่เป็นป่าใหญ่ร่มรื่นมาก เราจะพาท่านไปชมภายในสวนกันก่อนนะครับ เพราะว่าคาเฟ่เนี่ยตั้งอยู่ในสวนนี้เลย นี่คือบริเวณในสวนตั้งอยู่ที่ซอยหทัยราษฎ4/2 เขตคลองสามวา ไม่ไกลเท่าไหร่เลยนะครับ แต่ว่ามาแล้วคุ้มค่ามาก บรรยากาศเนี่ยภายในเป็นป่าใหญ่ แล้วตกแต่งในลักษณะเป็นแบบสวนอังกฤษ งดงามมาก แล้วก็ร่มรื่น แบบเดินชิลๆสบายๆ ชมบรรยากาศรอบๆ นี่ก็คือรอบๆคาเฟ่ซึ่งเดิมเนี่ยเขาเป็นร้านขายไม้ล้อม แล้วเขาก็มาทำคาเฟ่ในภายหลัง เพราะฉะนั้นคาเฟ่ในที่นี้มันจึงร่มรื่นและน่าเดินชมอย่างมาก เนี่ยเขาทำเป็นทางเข้าไปสวยงามมาก มีทั้ง indoor และ outdoor เราเดินเล่นภายในสวนก่อน แล้วเราค่อยเข้าไปใน indoor ก็ได้นะครับ มาดูกันชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ตรงบริเวณนี้เป็น outdoor ก็จะมีที่นั่งให้เรานั่งดื่มเครื่องดื่มแล้วก็ครัวซองแล้วก็ของเด็ดอีกอันหนึ่งก็คือไอศครีมราดด้วยชาเขียวอร่อยมากเป็น signature ของร้านนี้ เราเดินชมไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวก่อนแล้วค่อยเข้าในสวนภายในคาเฟ่ที่หลัง อันนี้สนามหญ้าก็สวยงามที่ภายในสวนนี้ เดี๋ยวเราจะพาท่านมาที่นี่ที่ทะเลสาบ เป็นทะเลสาบแล้วก็มีที่นั่งให้เรานั่งชมวิว แล้วก็สั่งเครื่องดื่มมาดื่ม แล้วก็ทานครัวซองกันได้ที่นี่ บรรยากาศสุดชิลสุดแนวมากๆเลย นี่ก็คือบรรยากาศภายใน ตรงนี้ก็เป็นสวนที่สวยมาก แล้วก็ยังมีศาลาให้เรามานั่งดื่มกันที่นี่ด้วย เป็นศาลาสไตล์อังกฤษนะครับ หรือเรามาในหมู่คณะเราก็นั่งได้ เราก็มาชมสวนพอสมควรแล้ว เราเข้ามาด้านใน เนี่ยเป็นด้านในก็แต่งสไตล์อังกฤษนะครับ มีความงดงามมาก แล้วก็ที่ร้านแห่งนี้มันก็จะมีครัวซอง แล้วก็จะมี sourdough ให้เราสั่ง เรานั่งทานอะไรภายใน 2 ชั่วโมงเนี่ย เราก็จะได้ sourdough กลับบ้านไปทานที่บ้าน เขาสไลด์ให้เสร็จเลย นี่ก็คือภายในคาเฟ่ ซึ่งบรรยากาศโอ้โหดีมากๆเลย ไปเที่ยวกันได้นะครับ Basket Coffee and Croissant ที่หทัยราษฎ4/2 บรรยากาศสุดแนวมากๆ ไปแล้วรับรองว่าต้องปลื้ม ใจมากๆที่นี่ ไปกันได้นะครับ นี่ก็คือบรรยากาศนี่ของที่เราสั่งมาดื่มอุ๊ยอร่อยมากจริงๆ ไปเที่ยวกันนะที่ Basket Coffee and Croissant